ป้าป้า ครับเอาไว้ ตีผมเนี่ยแป๊บเดียว เอา เอาหลับให้เป็นน้ำ เดี๋ยวป้าป้า เดี๋ยวเอาป้าป้า เอา เอาไป เอา เอาแม่นั่งกินลูกเอา
ลูกหลาน หมดตากอะไรกูเล่าดิ
เอา
เอ้ยลูกหลานหมดตากอะไรกูเลยกูเล่า
เอา เอา ดี เอาดาวยกขึ้นไปเลย
เป็นจะได้ก็ได้
แล้วครับผม
เอา
เอาเลย
สาธุสาธุสาธุเออ
แม่ประกำกัน
ประกำเนี่ยตัวมามามีตัวมาปลามาแก้ว
ครับผม
มาหมากมา
สวัสดีครับน้องครับผมสวัสดี เอฟ ซี นะครับผมสวัสดียามเช้านะครับผม
มาจากทำประกำหลวง
ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง
จะไปเจ้าเขาเจ้าน้อง
สร้างแห่งานนะครับผมทีมงานหนุ่มเสกครับผม อันนี้เป็นการเซ็นประกันนะครับ
พ่อในลูกไอ้หลานเรื่องมันนี้มา
อ่ามื่อนี้นะครับ
งานประเมินโรงเรียนให้
หมูดาวกับบัวบานนะครับ มานำครับมื่อนี้ครับผมการเซ็นประกันนะครับผม ที่เซ็นยามเช้าครับผมก่อนจะออกไปรับเจ้านายนะครับ
แม่ธรณีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ละอ่ะ
ตอบตอบอันนั้นด้วยก็ได้นะตอบคอมเมนต์ด้วยที่ส่งมา อันนี้มีตากล้องสาวสวยนะคะ
เมื่อเอาประสบการณ์ไปไหนดอกกำลังเจ็ดโมงยี่สิบเอ็ด แต่มองพอดีละมอง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงกิจกรรมในเครื่องแบบนะครับถ้านักเรียนมาถึงแล้วให้ไปรวมพลที่จุดโรงเรียนในเวลานี้ทุกนายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาวิทยาทหาร ลูกเสือยุวกาชาดและผู้บำเพ็ญประโยชน์นะครับให้ไปรวมที่จุดโรงเรียนในเวลานี้เลยนะครับ และก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงนักเรียนทุกคนนะครับในเรื่องของ สัมภาระนะครับตามที่เราได้ตกลงกันไว้นะครับให้จัดการดูแลตัวเองให้เรียบร้อยนะครับและในวันนี้นักเรียนที่ใส่ชุดห้าสีนะครับก็ขอให้ยัดในให้เรียบร้อยตามระเบียบแบบอย่างของโรงเรียนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือนักเรียนในเรื่องของเสื้อกันหนาวนะครับ คงจะต้องจัดเก็บในสถานที่ให้เรียบร้อยภายในโรงครูต้องขออนุญาตนักเรียนช่วยถอดเสื้อกันหนาวก่อนนะครับ
อ่ะสาธุเด้
ซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือนักเรียนใช้ความอดทน
อเนี่ยทำกรรมตัวกรรมเนี่ยตัวมา
นะครับเพื่อ
มามีตัวมาปลามาแก้วมาหน่อยมามามาหมากมามามาเต่ามาเจียงมาเจียง
ผลรางวัลเพื่อผลสำเร็จความปรารถนายิ่งใหญ่ของเราครับ
กำลังเจียงมาตระมาเรียงมามามาจ่าทำกำลงกำตุกำเสทั้งเจ้าที่เจ้าทานทั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งเจ้าน้องของ
ขอความร่วมมือทุกคนขอพลังจากทุกคนในการร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ครับ หากเสร็จสิ้นหากนำสัมภาระวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้ยเนี่ยเชื่อเด้อ
ให้ทุกคนมารวมที่โรง
เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่นะมองนี่เชิญเด้อ
เรารับปอนะครับอย่างเรียบร้อยนะครับ
เชิญเด้อตาเอ้ยหมู่ปะหมู่ตาหมู่ปีปอละกูนะเจ้าเนี่ยหมู่
เป็นการจัดแถวจัดระเบียบแถว ในลักษณะที่
เจ้าเออดึงให้ขวัญ
รูมการอะไร
พร้อมรับการประเมินนะครับ
ขวัญนะเจ้า
ไอ้ ประเมินโรงเรียนที่เนี่ยว่า
ต้องแจ้งอีกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการจัดแถวในลักษณะแถวที่พร้อมรับการประเมินนะครับ
เนี่ยวัดเลยเด้อตา เอาพิจารณาก็ทางยังได้ตรงที่ กรรมการกี่วุฒิออกผ่านสำเร็จรวมตัวในเจีย
จะได้ไม่เสียเวลาในการจัดแถวใหม่นะครับ ส่วนนักเรียน
จากเชียงออยอำเภอ
คนใดนะครับที่รับผิดชอบในจุดสวัสดิการสถานที่
ทางสุรินทร์ในยืนในไห
ครับ
ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น จุดนิทรรศการ
พอเส้นของ
นะครับ
เราจะมุดป่าไปไหนเราเนี่ย
หรือจุดที่จะต้อนรับคณะกรรมการต่างๆนะครับขอให้นักเรียน standby ตามหน้าที่ของตนเอง
เออเนี่ยลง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 วัดลงเด้อ เจียมาเจียเขาโอ้ยดูดูจ่าจุงมาเด้อ
ดาว
ตาม
นี่
มืดมากนะคะดาว
ที่ได้รับมอบหมายนะครับวันนี้ทุก
ก่อนก่อนเจ้าได้ทีมงาน
ช่วยพ่อ
คนมี
ละใบ
นะคะ
หน้าที่วัน
ทีมงานละมือ
ทั้งเส้นทั้งอะไรนะ
นี้ทุกคนมีภาระ
สั่งทั้งชนะกันกันตรงชนะมานเด้อ
ที่ได้รับมอบหมาย วันนี้ทุกคน
มาแล้วมาตื่นจ้าแล้วจ้าเติมมักลงมาเติมลงตุ่มน้ำวัดอ่ะเติมตุ่มจ้าจุงมาเด้อเขาอุ้ย
มีใจที่เป็นเลือดแสกขาวครับ ขอบคุณครับ
อย่างกลองกันเจ้าเด้อเท่าตู่เท่าส้ม
งานนี้มีแต่ซุปตาทั้งนั้นนะคะ
อ่าตรวจมาสุกตรวจมามีตรวจมาปลามาแก้วมาหนุ่ยมามามาหมักมามามาเต่ามาเจียงกับบ้าเจียงกับลุงเจียงกับเรือ
มีแต่ซุปซุปใหญ่ซุปใหญ่ ก็พลายหนุ่มเสกนะคะแล้วก็ ซุปตาเบอร์บานซุปตาหมูดาวนะคะ
มาสดับมาเสรียงมาไปมาประกำหลงประกำทุกประกำเซ่
ส่วนเราพระเอกขวัญนะคะเวิบวับมาก
ทั้งเจ้าที่เจ้าทานทั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขา
เจลิเกบ่
พระเอกลิเกนะคะวิบวับมาก
เจ้าน้องของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่นะมองนี้อาณาจักรบริเวณมองนี้เชิญเด้อ
ก็ ธรรมดานะคะวิบวับมากนะครูก็
มา อยู่มากินน้ำลูกมันล้านมาอุดมสมพรให้ลูกให้ล้านได้บัดนี้มาร่วมงานประเมินโรงเรียนเพิ่นแก่ประสบความสำเร็จ
สวยไหม เป็นนำงานที่เด่นที่สุดแล้วนะตอนนี้วิบวับที่สุด
ให้คณะกรรมการเพิ่นเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็
ดูแล้วอย่าลืมไปติดตามนะคะ
ให้เพิ่นให้คะแนนให้ได้รางวัลชนะเลิศของประเทศเด้อ
ดูตัวเองในไลฟ์สด
ในแบบต้องประกอบทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นได้บุญชูไม่ได้มาอ๋อรอบมหาก็ไม่ได้มานะงานนี้
แล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองดูแล ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาอยู่นี่ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ตกมันก่อน เพราะฉะนั้นพ่อมหาต้องมาด้วยนะคะ
เรื่องใดไปสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่
แต่สาวน่ารักโอ้ใช่ค่ะ
ปักรักษาคุ้มครองดูแลได้เบนไอ้ที่หน้าอย่าตั้งตู้อย่าฮะ
เรียนก็น่ารัก คุณครูก็น่ารัก
เบนห้วย ฮ่าฮ่า
นะคะขึ้นเสร็จแล้วก็น่าจะไป
ไอ้ตื่น อาจารย์ทุกเท่าเนี่ยมาเรียมาตื่นจาแล้วจาตื่นจาแล้วจาแล้วอันไปช่วยอันประจูนจาแล้วก็อันตกอันใจอันเจนอันพรอัน
หน้าโรงเรียนนะคะเพราะว่า
วันเจ้าอันว่าเวียว่างานสำเร็จรุ่งอยู่ด้วยว่าอ่ะคนโรงเรียนประเมินโรงเรียนเอากันแน่ก่อนนะชนะมูชนะคณะเอาเด้อ
จะเป็น ช่องหมูดาวนะคะ
อืมจงสมพรของพรเจ้ากันสุขกันรับกันความสุขความเจริญ
นะคะ
อ่ะตามกับเชลกลายิงลาเตสมยาจามลูกบวนลูกปวดทีเด้อ
ให้นักเรียนมาเป็นตากล้องให้หมูดาวนะคะ
เอ้ยสาธุสาธ
วันเกิดจะนิ่งไหมครับโอ้ธรรมดาค่ะดู
ุ เนี่ยยายังดี
เดี๋ยวบอกน้ำเขาบ่น่ะ
นี่ยังดอก
เราอยู่ว่าในใจ
อืม
เราอยู่ว่าในใจ
เฮ็ด
ได้ยินเสียงนะคะ
เฮ็ดแต่ปากมุมุมิมิก็ได้แล้ว
เขาว่า
<laughs> สาธุสาธุ
ว่าจะได้กับมาน้ำมูล
บ่ถ้าสาธุน้ำเขาก็แล้วตอนเด้อ
น้ำมูกเขาว่านั่นล่ะ
<laughs>
นะบึ้งมาบึ้งได้ได้
เนี่ยดาโบ
ดาบะอันนี้บ๊อบเอฟ
ไปคุณก็ได้เป็นความเป็นจริง ใช่ต้องทำ
วันวันวัน
ปวดงานเขา
ของคุณมาบ้านฮะ
ธรรมดาค่ะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเด็กน้อย ไม่ปวดอยู่แล้วระดับซุปตานะคะ วันนี้มีแต่แต่งหล่อๆนะคะวันนี้พ่อหนุ่มเสกมาในชุด
โอ้ยจะมาจังเว้ย
นะคะ ส่วนเด็กๆอ่ะ รองลงมาก็เจอนะคะ
พายางชมครับผม อันนี้หมูดาวครับ ยืนกินหน่อยครับ กินบ่คือหมูนะครับผม กินเอาแต่น้ำครับ
กินข้าวแล้วครับ
แล้วยี่สิบปี
ต้องใช้เครื่องบดบดีหมูดาว กินเอาแต่น้ำมันยำเอาแต่น้ำไข่กากทิม
คือพี่แซมครับติดนิสัย
แม่นบ่
พี่แซมกินเอาแต่น้ำครับ
โอ้ยพี่แซมกินยาสบายใจเฉิบอยู่พุ่นครับ
มีควันครับปุ๊
พี่แซมไปวาดรูปได้นั่น ยังไปวาดรูปได้นั่นวะวาดขวัญมา
โอ้ย
โอ้
ดังกันจังซี่ครับ
ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ มันหลายช่องหลายโตโพด
และก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงคณะครูและบุคลากรทุกท่านนะครับ ในช่วงของการต้อนรับคณะกรรมการ
เจ้าเพิ่มที่
แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึงสิบนาฬิกานะครับก็ขอความร่วมมือของครูคณะครูและบุคลากรทุกท่านนะครับในการต้อนรับคณะกรรมการครับ
ลูกก็กินครับพ่อก็กินครับ
ครับ เอฟ ซี ครับ
ครับ ข้าวเช้าครับข้าวเช้าบ่
อาบแดด
บ่ได้ไล่ครับบ่ได้ไล่ผมถ่ายคลิปครับ
เป็นแถวต้อนรับคณะกรรมการ เพื่อความสวยงามและเพื่อความยิ่งใหญ่
เอาเด้อรองท้องเด้อ
มาที่โรงรับรออย่างพร้อมเพรียงกันนะครับแสดงพลัง ชาวแสนขาวอย่างพร้อมเพรียงกันครับขอบคุณครับ
มาต่อนะครับผม อันนี้มาถารับเจ้านายนะครับ ผมที่ที่มาประเมินนะครับ ประเมินโรงเรียนครับผมบรรยากาศช่วงยามเช้าครับ น้องๆนักศึกษาก็มา สอบมา ทำความเคารพครับ มาถารับนะครับ ถารับประธานที่สีมา ประเมินโรงเรียนนะครับผม เป็นพันเมืองนะครับ ผมกับหนุ่มเสกนะครับข้างหน้าตัวน้อยนะครับผม เป็น หมูดาวนะครับ กับบัวบานนะครับ อยู่ข้างหน้าครับผม
ครูมาส้มนึงมา เจ๊มาส้มนึงโน่นะพี่
และ
จะส้มนึงโน่ก็เลยมากระโล
ระหว่างช่วงรอนะครับผม เอานะครับพี่น้องครับผมจังใดก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องใหม่ของเฮานะครับ ผม อันนี้เป็นช่อง สร้างแหงานนะครับ ผมทีมงานหนุ่มเสกนะครับ ผมจังใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานน้ำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ขออำลาพาจากไปก่อนครับ สวัสดีครับ